ไอ้หยก พ่อเองเนี่ย ไปสมัครเป็นนักดับเพลิงเหรอ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจารย์ เห็นพ่อเขาแบกมาตั้งแต่ที่บ้านแล้ว
เอ๊ะ หรือว่าเองไปเล่นไฟที่บ้านเขา
หนูเปล่าอาจารย์นั่นแหละแอบไปเล่นไฟที่เมนมาใช่ไหม
เออไปเล่นไฟนิดเดียวมันไหม้ตัวแล้วก็เลิกตุ้ยไอ้บ้าข้าไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอก
ไม่ต้องเถียงกันหรอกค่ะ คือวอเขาฝันไม่ดีนะคะ ก็เลยพกติดตัวมาด้วย
ผมบอกตาแล้วไงครับว่าผมไม่ได้ฝัน แต่ถึงยังไงก็กันไว้ดีกว่าแก้ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่เรียกดับเพลิงมาเลยล่ะคะ
เอาเถอะโยม โยมวรชนเขาอาจจะเป็นห่วงก็ได้
เข้าใจค่ะ ไม่คิดว่าจะขนาดนี้นี่คะ
อาตมามีเรื่องอยากจะคุยกับโยมสิตา
ตาก็มีเรื่องที่อยากปรึกษาหลวงพ่อเหมือนกันค่ะ วอคะ จุก ไปเล่นกันข้างนอกก่อน ไปเล่นกันดีๆนะคะ อย่าทะเลาะกันล่ะ
โหสั่งเป็นลูกเลยนะตา